Shoot 'em Up รวบรวมการยิงประตูในไทยลีกสองของพยัคฆ์ล้านนานะครับจากเลกแรกที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้ครับ เกมแรกครับเราบุกไปเยือนแกรนด์อันดามันระนองยูไนเต็ดครับประตูแรกในฤดูกาลนี้ตกเป็นของสเตนิโอจูเนียร์ครับกระโดดแปลูกนี้เข้าไปในครึ่งหลังนะครับตีเสมอ ก็เป็นลูกแรกของเจ้าตัวในสีเสื้อ ChiangmaiFC ด้วยนะครับ เนี่ยครับสรวุฒิกสีจ่ายเข้ามาแล้วสเตนิโอกระโดดแปเลยครับมาประตูแรกของพยัคฆ์ล้านนาในฤดูกาลนี้ครับมาจากเขาคนนี้ เกมนี้ครับเราไปเยือนอุทัยธานี เอฟ ซี ครับ ลูกเปิดของพลวิทย์จันทวงศ์แล้วเป็นสเตนิโอคนเดิมครับโอ้โหมงเข้าไปครับลูกเตะมุม เป็นประตูขึ้นนำอุทัยธานี เอฟ ซี นะครับ กระโดดได้สูงครับแล้วมงแรงด้วยครับสเตนิโอ เนี่ยครับมาผู้รักษาประตูปัดแล้วแต่เอาไม่อยู่นะครับ ของหน้าชาวบราซิลครับ แล้วก็เป็นสเตโนครับที่แอสซิสต์ลูกนี้ครับให้กับ สุชานนท์มาลิซอนครับ เป็นประตูขึ้นนำอุทัยธานี เอฟ ซี ครับ จากเจ้าเอิร์ธ โอ้โหก็หนีไปเป็น สองศูนย์ เลยเลยครับในครึ่งแรกเนี่ยครับมา แหย่ด้วยซ้ายเข้าไปนะครับสกิดเปลี่ยนทางบอลนิดเดียวเลยครับ เซนิโอเกมนี้เรียกว่าทั้งยิงทั้งจ่ายนะครับ แล้วก็จบเกมครับ เด็กหนุ่มจากแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ครับซิโก้เกียรติศักดิ์นันทวิเชียรฤทธิ์ สามหนึ่ง นะครับเราบุกมาชนะอุทัยธานี เอฟ ซี ครับพงษ์ฤทธิ์จันทวงศ์แอสซิสต์คนเดียวสองประตูครับแล้วก็เด็กหนุ่มเชียงใหม่ซิโก้ครับยิงได้ เกมนี้ครับเราบุกไปเยือนแพร่ยูไนเต็ดครับสเตนิโอกดด้วยซ้ายเข้าไปครับโอ้โห ประตูที่สามของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้ครับ เนี่ยครับแตะหนีมาแล้วมุมเปิดกว้างครับก่อนที่จะยิงหักข้อด้วยเท้าซ้าย ว่าการหากินในแผ่นดินไทยครั้งแรกของเจ้าตัวครับก็ยิงได้เลยนะครับแล้วก็เป็นคนเดิมครับเตนิโอที่มงลูกนี้เข้าไปครับ แซงแพร่ยูไนเต็ดเป็น สองหนึ่ง นะครับแล้วก็บุกชนะด้วยสกอร์นี้นะครับในล้านนาดาร์บี้และนี่ก็คือหกประตูแรกนะครับที่เกิดขึ้นใน Shoot 'em Up นะครับมาติดตามกันต่อไปในเทปหน้าว่า Shoot 'em Up เทปที่สองนั้นจะมีลูกยิงของใครบ้างครับ